สวัสดีค่ะ อยู่กับอ้อยในช่องสาวอ้อยบ้านนอก ชาแนล พร้อมกับเรื่องราวเกี่ยวกับสาระและวิถีบ้านๆกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้อ้อยมีเรื่องราวและสาระประโยชน์ดีๆเกี่ยวกับน้ำส้มควันไม้จะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ ก่อนอื่นให้ดูก่อนนะคะนี่ค่ะ ลักษณะของน้ำส้มควันไม้ที่อ้อยพูดถึงนะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อคุ้นหูกันมาบ้างนะคะ น้ำส้มควันไม้ หรือบางท่านที่เป็นเกษตรมือใหม่อาจจะยังไม่ทราบนะคะ ว่าน้ำส้มควันไม้เนี่ยคืออะไร แล้วมันมีประโยชน์อะไรใช้อะไรได้บ้าง เดี๋ยวอ้อยจะเล่าให้ฟังค่ะ น้ำส้มควันไม้นะคะ ก็คือผลผลิตที่ได้จากกระบวนการเผาถ่านค่ะท่านผู้ชม จะมีลักษณะเป็นเนี่ยสีแบบนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลอมแดงหรือว่าเหลืองอมน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะคะ ลักษณะสีคล้ายๆกากน้ำตาลเลยค่ะ แต่ว่ามันจะมีความใสนะคะ ไม่ข้นหนืดเหมือนกากน้ำตาล สิ่งนี้ที่ได้มาเนี่ยนะคะ เกิดจากการควบแน่น หรือพูดง่ายๆว่าเป็นกระบวนการกลั่นนะคะ ในขั้นตอนการเผาถ่าน ซึ่งเขาจะกลั่นน้ำส้มควันไม้มาในช่วงอุณหภูมิที่ประมาณ 300-400 องศานะคะ ในกระบวนการเผาถ่านเนี่ย ซึ่งในช่วงอุณหภูมิความร้อนประมาณนี้นะคะทำให้สารประกอบต่างๆที่อยู่ในไม้ฟืนเนี่ยสลายตัวด้วยความร้อน ซึ่งเป็นสารประกอบที่มีประโยชน์และเราสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมากๆเลยนะคะ ซึ่งอ้อยเองก็ใช้ประโยชน์จากน้ำส้มควันไม้ในทางการเกษตรอยู่เป็นประจำเลยค่ะ ประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้นะคะ อ้อยจะพูดแบบสรุปย่อๆให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือเราสามารถใช้ได้หลากหลายเลยค่ะ ในทั้งการเกษตรแล้วก็ปศุสัตว์แล้วก็บำบัดต่างๆนะคะ อย่างเช่นในทางการเกษตรซึ่งอ้อยใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ก็คือเราจะใช้น้ำส้มควันไม้นะคะ ผสมน้ำฉีดพ่นตามใบแล้วก็ทรงพุ่มนะคะ เพื่อขับไล่แล้วก็กำจัดแมลง นอกจากนี้นะคะ คุณสมบัติของเขาเนี่ยก็ยังช่วยป้องกันแล้วก็กำจัดเชื้อราที่เป็นผลเสียต่อต้นพืชได้ทำให้ต้นไม้เนี่ยมีความต้านทานโรคแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะนอกจากใช้ทางใบแล้วนะคะ เรายังสามารถผสมน้ำฉีดพ่นลงดิน เพื่อฆ่าเชื้อโรคแล้วก็แมลงในดินที่มันเป็นผลเสียต่อต้นพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคเน่าจากเชื้อแบคทีเรียต่างๆ โรคเน่าจากเชื้อราที่ไม่เป็นประโยชน์ พูดง่ายๆว่าพวกโรครากเน่าโคนเน่าพวกนี้น้ำส้มควันไม้สามารถช่วยแก้ปัญหาได้ค่ะ นอกจากเราจะใช้ทางใบแล้วก็ทางดินแล้วนะคะ เราสามารถฉีดพ่นน้ำส้มควันไม้ให้กับผลอ่อนของพืชได้ค่ะผสมเจือจางนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นที่ผลจะช่วยให้ผลเนี่ยขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็เพิ่มน้ำตาลหรือเพิ่มรสหวานให้กับผลไม้ได้ด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถใช้น้ำส้มควันไม้เนี่ยเป็นสารจับใบได้ค่ะ ทำให้ช่วยลดการใช้สารเคมีได้เกินครึ่งเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะในทางปศุสัตว์ค่ะ สามารถดับกลิ่นฆ่าเชื้อโรคไล่แมลงวันต่างๆในคอกสัตว์ได้อย่างดีมีประสิทธิภาพมากๆ อันนี้คือสรุปโดยย่อนะคะ ประโยชน์ของน้ำในขวดนี้นะคะ น้ำส้มควันไม้ค่ะ ส่วนถ้าใครอยากทราบอัตราการใช้วิธีการใช้อย่างละเอียดนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ ท่านผู้ชมสามารถไปดูได้ แต่คลิปนี้จะมาฉีดพ่นไล่แมลงให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ อัตราส่วนในการฉีดพ่นเพื่อขับไล่แมลงนะคะ เราจะใช้ประมาณ100ซีซีค่ะ ต่อน้ำ10ลิตร ถังฉีดพ่นของอ้อยถังนี้นะคะ ประมาณ10ลิตรค่ะ อันนี้อ้อยผสมให้ดูไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอเวลาสักช่วงประมาณเย็นๆใกล้ค่ำเดี๋ยวเราค่อยไปฉีดไล่แมลงกันค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ เป็นหม่อนที่กำลังเริ่มติดลูกนะคะนี่ค่ะ เราก็ฉีดได้เลยค่ะ นอกจากช่วยไล่แมลงแล้วยังจะทำให้ผลของเขาใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ อันนี้คือองุ่นที่อ้อยปลูกใหม่นะคะ นี่กำลังแตกยอดค่ะ แบบนี้เราต้องฉีดป้องกันก่อนที่แมลงจะมาค่ะ นอกจากใบแล้วนะคะ เราก็ฉีดโคนต้นด้วยค่ะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะคะ แล้วก็ป้องกันแมลงมาวางไข่ ละมุดของเราเริ่มติดผลแล้วค่ะ ฉีดพ่นไปเลย ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้ำส้มควันไม้ที่อ้อยอยากมาแชร์แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อ้อยคอยนำเสนอและอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากเรื่องราวดีๆไว้แค่นี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ ไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ